สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่รุ่นไฮบริด ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรารุ่นพลัสวิตามินซี
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้คุณสุเทพไปหานายกเลยเอาอยากจะหานายกก็ไปหามา
อ่า อ่า
แล้วผมรับประกันได้ว่าคุณหามาเนี่ยไม่เกิน30วันบ้านเมืองลุกเป็นไฟ
อ้าวไม่เป็นไรผมรับประกันได้ว่า
ว่า
นายกคนใหม่เอาอยู่ครับนะฮะ
ไม่ลุกเป็นไฟ
ไม่ลุกเป็นไฟนะเอาอยู่
คุณไพบูลย์เอาอะไรรับประกันคุณไพบูลย์ไปแค่สว็
เอา ก ลองให้ตั้งขึ้นมาก่อนนะ
คุณไพบูลย์ไม่ได้มาจาก
ให้ตั้งขึ้นมาเอาถ้า 30 วันมีปัญหานะ
ไม่ใช่ ก็นี่แหละนี่คือปัญหา
คุณ
ผม
นี่คือ
ฟังก่อน
รับผิดชอบ
วุฒิสภาตอนนี้กำลังแปดเปื้อน กำลังเข้าไป
วุฒิสภาแปดเปื้อนอีกอ้าว
แปดเปื้อนกับเรื่องของการเมืองที่ปิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก
ก็วุ
คุณทำไมไม่ให้ประชาชนตัดสินผมไม่เข้าใจคุณกลั
ฒิสภาเป็นสภาฮะ
วเรื่องอะไรการเลือกตั้ง
อ้าว
มันต้องมีการแตกแยกมีการขัดแย้งอยู่แล้วผมก็เป็นฝ่ายบอกเอง
อ้าวที่ตอนนี้ นี่
คุณฟังก่อน
พรรคเขาไม่ดี ประชาชนก็ต้องเป็นคนตัดสินอีกละว่าเขาไม่ดี
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นโครงการนโยบายจำนำข้าว
อ่า
มันมีการโกงกินกันก็ดีผมจะได้ไม่เลือก
อ่า
อ้าวแล้วทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ผมไปเลือกผมจะไม่เลือก
มันจะเป็นจะตายเหรอฮะที่จะปฏิรูปให้มันดีซะก่อนสักหน่อยนึง
คนไป เราว่ากันต่อ
เขาไม่กล้าทำบทบัญญัติไม่มีระบุไว้
อะไรฮะ
อย่างเดียวมาตรา7ถ้าไม่มีไว้ก็ขนบธรรมเนียมประเพณีตกลงขนบธรรมเนียมประเพณีเราเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่า อืม
มันไม่เคยมีรัฐประหารเรียกร้องให้เขามาปฏิวัติรัฐประหารขนบธรรมเนียมอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไม่ต้องมีเลือกตั้ง
อืม ครับ อืม
เอะอะไรมีอยู่300กว่ามาตราก็อ้างแต่มาตรา7มาตรา7 มีเป็น100มาตราไม่อ้างอ้างมาตรา7อยู่มาตราเดียว
อ่า อ่า
แล้วมาตรา7มันครอบจักรวาลถึงขนาดนั้นเลย
อืม
คุณต้องตั้งสรรหานายกคนกลางให้ได้
ก็
นายกคนกลางเนี่ยมันคนกลางที่ไหนคนกลางของใครผมอยากรู้จักเปลี่ยนชื่อหน่อยเถอะ
อ่า
มันไม่ได้เป็นนายกคนกลาง
คนกลาง นายกคนกลางนี่อันดับแรกนะในความเห็นผมก็คือจะต้องไม่มีการเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใด
เอาคนกลางก่อน อืม
ทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม
ครับ
นะฮะเพราะสถานการณ์ตอนนี้มัน เป็นอิงกับพรรคไม่ได้
อืม
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมคุณนิวัฒน์รักษาการไม่ได้นะเพราะปัญหามันไม่จบนะฮะแล้วประการที่สอง
อืม
ในกรณีที่นายกคนกลางเนี่ย
อืม
ที่ว่ามาตรา7นั้น
ครับ
บอกว่าทำไมอ้างแต่มาตรา 7ผมอยากจะเรียนว่ามาตรา7เนี่ยเป็นมาตราในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา7เขาเขียนไว้บอกว่าถ้ามันไม่มีกรณีไหนที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็ให้ใช้ประเพณี
อ่า อืม อ่า
ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าสภาผู้แทน บทบัญญัติเขียนไว้ว่าถ้าจะเลือกนายกนะฮะถ้าสิ้นสุดลงไปแล้วให้สภาผู้แทนราษฎรให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้
ครับ ครับ
นำความที่กลับถวายคำแนะนำไป
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามผมว่า
อืม
แล้วกรณีที่มันไม่มีแล้วมันจะต้องตั้งนายกเนี่ยมันมีเขียนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญตรงไหนไหม
อืม อืม
มันไม่มีเมื่อมันไม่มีก็ต้องไปดูมาตรา7แล้วถ้าบอกว่าไปดูทำไมมาตรา7ก็ผมก็มาตรา7เป็นบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญหรือว่าจะเขียนไว้เท่ๆ
มาตรา 7
ก็มา
นะแล้วจะไปใช้กับกรณีอะไร
คุณไพบูลย์บอกว่ามาตรา 7 สำคัญ 2 ไม่อย่างนั้นจะเขียนไว้ทำไมแล้วประเพณีมันชัดเจนอ่ะ
ฮะ ถ้าไม่ใช้กับกรณีนี้ ถ้าไม่ใช้กับกรณีนี้ฮะครับ
ประเพณีชัดเจนยังไง
อ่ะ
มันไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ว่าไว้ว่าจะต้องไปหานายกมั่ว
อ่ะ
ไม่ใช่นายกคนกลาง
อืม
ผมเรียกว่านายกมั่ว
อ่ะ
ก็แล้วแต่ไงอยากจะหาใคร
อืม
มันมีระบุไว้ที่มาตรา7บอกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ผมคิดแล้วคิดอีกขนบธรรมเนียม
ประเพณีการปกครองของประเทศ
ก็ถูกแล้วไง
อ่ะ
ก็คือการเลือกตั้งไง
ครับอ่ะ
เอาไม่ใช่การเลือกตั้งแล้วมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรมันมีการเลือกตั้งมาแต่นมนานแล้ว
อ่ะ
ขนบธรรมเนียมประเพณีมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อน
คุณสุวิทย์ก็บอกว่าประเพณีการปกครองที่ชัดเจนคือการเลือกตั้งคุณหยุดอ่ะเชิญนะ
ไม่เห็นมีการเลือกตั้งไปเกี่ยวข้องอะไรกับนายก
อ่ะ
มันมีเกี่ยวข้องก็คือเลือกตั้งสสนะฮะ
อ่ะ
เอาแล้วสสไปเลือกนายกไง
เลือกตั้งสสมามีสภามาเลือกนายกนะฮะก็
สสมาเลือกนายก ครับ
เอาแล้วไม่เกี่ยว
บอกแล้วว่ามันไม่มีตอนนี้นะแล้วจะให้ทำยังไงถ้าจะต้องมีความ
อ่า
เอาก็คุณไม่ให้มีอ่ะ
จำเป็นต้องมีนายก
อ่า
ทีนี้เอาอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ผมอยากจะเรียนว่าการมีนายกเนี่ยเป็นเหตุจำเป็นมาตรา7นั้นเป็นกระบวนการหนึ่งถ้าจะใช้มาตรา7นะฮะ
อ่า อืม ครับ
ผมไม่หมายนะจะใช้วิธีไหนแต่ว่าความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องมีนายกรัฐมนตรีขึ้นมา
อืม
เพื่อแก้ปัญหาประเทศชาติตอนนี้เป็นทางออกของประเทศผมถามว่าถ้าจะไปเลือกตั้งมันจะได้นายกเมื่อไหร่นะกระบวนการเลือกตั้งทั้งหลายแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะเราต้องยอมรับความจริง
เขาจะคุณไพบูลย์ถามเขาว่า อ่า
คุณปล่อยให้เขามีการเลือกตั้งสิมันก็ได้นายกภายใน30วัน
อืม
ก็เขาระบุไว้30วันก็ได้แล้วโดยวิธีการที่ถูกด้วยวิธีการที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นคนเลือกแต่เมื่อคุณปิดกั้นไม่ให้เขาเลือกตั้งก็เขาจะไปหานายกได้ยังไงไม่มีสสไม่มีสภาก็ไม่มีเดี๋ยวก่อนวิธี
อ่า อ่า
ผมแย้ง 30 วันนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่
การเนี้ย เป็นวิธีการที่เขาตั้งเอาไว้ เขาตั้งเอาไว้เขาต้องการแบบนี้ให้ประธานวุฒิคนเดิมตัดบทตกเก้าอี้ไปนายกตกเก้าอี้ไปเสร็จแล้วก็เกิดเป็นสูญญากาศ
อ่า อืม
รองนายกก็ขึ้นมาเป็นรักษาการไม่ได้แล้วก็หานายกคนมั่วไม่ใช่คนกลาง
อ่า อ่า
พอนายกคนกลางคุณคิดเหรอว่าคุณไพบูลย์จะให้เศรษฐกิจอะไรดีขึ้นผมรับประกันได้ว่าขึ้นมาเมื่อไหร่ พังเมื่อนั้น
ผมก็รับประกันได้ว่าขึ้นมาเมื่อไหร่แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แล้วความมั่นคงดูแลความสงบต่างๆทำได้ทั้งนั้น
นโยบายอะไร
นะผมก็รับประกัน
อ่า
นโยบายอะไรอ้าว
30วันเหมือนกัน
อ่า
นะ
นายกคนนี้มีนโยบายอะไรปฏิรูปปฏิรูปอ้าวไม่ต้องบริหารประเทศบ้านเมืองใครเป็นรัฐมนตรีมีนโยบายอะไรทำอะไรให้ประชาชนบ้าง
อันดับแรกเขาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวนาของเศรษฐกิจเขาก็รู้อยู่แล้วนะเราก็
ยังไม่รู้เลยว่าใคร ยังไม่รู้เลยว่าใคร
ทีละคนทีละคน
นะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมถามอย่างเดียว
อ่า
ถ้าไม่มีนายกเกิดขึ้นตอนนี้เร็วๆเนี้ย
อ่า
ชาวนาจะอยู่ยังไงเศรษฐกิจประเทศจะเป็นยังไงพินาศวายวอด แล้วรอเลือกตั้งเลือกตั้งกกตยังบอกเลยว่าต้องรอตุลาแล้วตุลาอาจจะไม่รู้อาจจะเป็นธันวาเป็นนู่นถึงค่อยจะมีนายกนะฮะ
ถ้ามัวแต่รอเลือกตั้งเศรษฐกิจวายวอดคุณสุวิทย์
มันจะรอไหวเหรอ
ก็ต้องไว้วอดอยู่แล้วว่าคุณสุเทพอยู่อย่างนี้ไม่ไหววอดใช่ไหมตกลงคุณสุเทพอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยนึกอยากจะไปไหนก็ไปนึกอยากจะปิดอะไรก็ปิดนึกอยากจะไปล้อมอะไรก็ล้อม
คุณสุเทพไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณไพบูลย์อยู่นี่
ก็คุณไพบูลย์ก็ขึ้นเวทีคุณสุเทพอยู่นี่ไง
ผม
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณสุเทพด้วย
เป็นส่วนหนึ่งของคุณสุเทพคุณไพบูลย์
ผมเป็นมวลมหาประชาชนเป็นหนึ่งในประชาชน
คุณชัยบูลย์เป็นหนึ่งในมวลมหาประชาชน
ฮะหลายหลายล้านหลาย
กี่คนกี่คน
เอาฟังเขาก่อนสิ
หลายล้านนะ
หลายหลายล้าน
เอา
ก็เยอะกว่าคุณชูวิทย์กันแล้วกันนะ
จะรู้ได้ยังไงต้องวัดกันสิครับอย่างนี้ต้องวัดกันสิครับ
คุณชูวิทย์ได้กี่เสียงในกรุงเทพ
เอาผมได้ล้านหนึ่ง
เอาได้ล้านคะแนน
ทั่วประเทศได้ล้านหนึ่ง
ได้ล้าน
คุณไพบูลย์ได้กี่เสียง
เขาได้หลายล้านไม่ใช่ผมมวลมหาประชาชนเขามีหลายล้านหลายล้านเอาอย่างเงี้ย
แล้วคุณ เอามวลประชาชนกี่ล้านอ่ะกี่ล้านถ้าอย่างนั้นต้องวัดกัน
คนหยุดก่อนฟังจะได้มีฟังกันทีละคนเชิญนะ
ผมเรียนอย่างนี้ ผมเข้าใจคุณชูวิทย์นะเรื่องที่จะต้องมีหลักการการเลือกตั้งต่างๆผมเข้าใจหมด
พอเขาเป็นนักการเมือง
นะฮะ แต่ผมอยากจะให้เขาใจเย็นนิดนึงแล้วก็มามองประเทศด้วยความรู้สึกที่สถานะจริงๆตอนนี้นะฮะประเทศเราเสียหายเยอะมากนะฮะลองพยายามทำใจนะอย่าไปมัวแต่รังเกียจยึดหลักการว่าจะต้องรอจนกว่าจะเลือกตั้งเลือกตั้งต่างๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันมองออกนะวิญญูชนมองออกว่ามันต้องเวลาหลายเดือนแน่นะฮะเราจะทนถึงขนาดนั้นได้หรือเปล่าผมถามนิดนึง
ครับ
ว่าถ้ามีนายกขึ้นมามีอำนาจเต็มนะไอ้ส่วนเรื่องมีใครประท้วงนั่นอีกทีหนึ่งนะ
ฮะ
มันแน่นอนอำนาจเต็มเขาก็จะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ส่วนถูกคัดค้านอย่างที่ผมเรียนไปนั้น
ครับ
ก็เป็นคัดค้านก็ต้องมีไม่มีทางหรอกที่ว่ามันจะไม่ถูกคัดค้านอ่ะทำยังไงก็ถูกคัดค้านเลือกตั้งไปก็ถูกคัดค้านนะประเทศเรากำลังมีความขัดแย้งอยู่ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่จะต้องฝ่าด่านหาทางออกให้ได้ก็คือต้องแก้ไขชาวนาที่กำลังเดือดร้อนนักธุรกิจกำลังเดือดร้อน
คุณไพบูลย์บอกว่าเลือกตั้งก็มีคนค้านมีคนประท้วง
ต้องตั้งนายกคนใหม่ให้ได้ ฮะ ครับ
ถึงมีนายกคนกลางก็ยอมรับไม่มีคนประท้วงแต่ต้องมีนายกเต็มอำนาจเต็มเพื่อจะได้แก้ปัญหาคุณชูวิทย์ปัญหาชาวนา
ตรงนี้แล้วก็จะทำประชามติอะไรก็ไปทำนะฮะเรื่องของปฏิรูปประเทศไทยเรื่องของอะไรก็
ผมอะ
ขอนายกอำนาจเต็มก่อน
ไม่ว่า แล้วก็เดินหน้าเลือกตั้งก็ว่ากันไป
คือผมฟังคุณไพบูลย์แล้วผมเคลิ้ม ถ้าอย่างนั้นน่ะ หลังจากนายกคนนี้แล้วผมอยากจะมีนายกคนใหม่เนี่ย ผมต้องยึดต้องปิดถนนต้องปิดการเลือกตั้ง แล้วผมก็ต้องอ้างว่าการ มาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แล้วตกลงว่ามันจะจุดจบตรงไหนเพราะมันไม่มีระบุไว้เดี๋ยวก็ต้องใช้มาตรา7ผมก็อ้างได้มาตรา7อีก
ต้ องได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะต้องให้รัฐบาลนั้นไปโกงจำนำข้าวเสียหายหลายแสนล้านต้องให้รัฐบาลนั้นไปแก้ไขรัฐธรรมนูญผิด
นิรโทษกรรม
ไปเรื่อฮะแล้วนิรโทษกรรมแล้วต้องให้รัฐบาลนั้นไปกลั่นแกล้งข้าราชการต่างๆมากมายมันถึงค่อยมีองค์ประกอบนะฮะไม่ใช่แค่ว่ามาปิดถนนได้นะแล้วต้องปิดถนนต้องชุมนุม6 เดือนโดยสงบปราศจากอาวุธแล้วก็มีความเสียหายและเกิดมากมายของผู้ชุมนุมถ้าทำได้ตามเงื่อนไขนี้ครบนะฮะสามารถเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
คุณสุวิทย์
รัฐบาลของใคร รัฐบาลของใครผมอยากทราบที่คุณไพบูลย์พูดเนี่ย
ก็
เป็น
รัฐบาล
รัฐบาลที่
รัฐบาลที่ตัวเองเนี่ยคิด ไม่ใช่รัฐบาลของที่มาจาก สิ่งที่ประชาชนต้องการ ทุกวันนี้ประชาชนมันมีสองฝั่งมันไม่ได้มีฝั่งเดียว
เดี๋ยวผมถามนิดนึง นะผมกำลังจะแย้งอยู่ว่า
คุณไพบูลย์เนี่ยมีคุณต้องพูดว่า
ถ้าพูดถึงประชาชนเนี่ยผมพูดถึงทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าประชาชนเขาบอกผมนะ
ประชาชนน่ะ
ประชาชนบอกเขา
บอกผมโดยตรงนะเป็นตัวเป็นๆเลยฮะ
บอกว่า
บอกเขาว่า
นะไม่ได้บอกผ่านการหย่อนบัตรอะไรฮะ
ที่คุณ ประชาชนก็บอกผมเหมือนกันก็บอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่มั่วเป็นวิธีการที่เกิดและจะมีปัญหามันควรที่จะไปการจุดที่การเลือกตั้งแต่ผมพูดไปทุกวันนี้มันพูดไปแล้วมันก็ซ้ำกันอย่างเงี้ยวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย
เอาไหมเอาอย่างนี้คุณชูวิทย์เมื่อสักครู่บอกว่าใครจะเป็นนายกคนกลางคุณไพบูลย์บอกไม่เกี่ยวกับพรรคการเมือง
ใช่
มาแน่นอน
ไม่เป็นฝ่ายไหนเพราะฉะนั้น จะประท้วงอะไรก็ว่ากันไปแต่นายกคนกลางจะได้ทำให้ประเทศสงบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องเศรษฐกิจ
แต่รัฐบาลนี้ต้องไม่ไปโกงนะฮะไม่ไปอะไรทั้งสิ้นนะฮะถ้าไปโกงไปอะไรต่างๆก็ถูกไล่แน่นะฮะ
ถูกไล่เหมือนกันถ้าไปทำเงื่อนไขจำนำข้าวอะไรต่างๆครับ
วิธีการแบบเนี้ย วิธีการอย่างเงี้ยไล่วิธีการอย่างนี้ใช่ไหม ไล่โดยการปิดถนนไล่โดยการเอาคุณสุเทพออกมา
ก็มีสิทธิ์เอาเลยทำเลยนะ
ผมไม่เอาผมไม่เอาประชาชนในส่วนของผมก็ไม่เอาวิธีการแบบนี้ประชาชนในส่วนของผมเชื่อในทางกฎหมายเชื่อในรัฐธรรมนูญเชื่อในการเลือกตั้งเชื่อในระบอบประชาธิปไตย
ไม่เอา หมายความว่าอย่างไรคือเขาจะไปทำชั่วยังไงก็ตามทีประชาชนตัดสินได้
ก็หมายความว่า ตัดสิน
ตัดสินเองได้
ต้องเป็นคนตัดสินประชาชนต้องเป็นคนตัดสินถ้าคนนี้เลวคนนี้ไม่ดีรัฐบาลชั่ว ประชาชนต้องตัดสินวิธี
ไม่ต้องให้ใครมาบอก
ไม่ คุณเดี๋ยวก่อน
ผมก็เชื่อในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกันดังนั้นผมก็เลยอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้
ผมขอพูดอีกประโยคนึง
ว่า
ว่าไอ้ประชาธิปไตยปัจจุบันนี้มันหลอกกันนะฮะอย่างพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยฮะเป็นประชาธิปไตยที่ไหนนะข้างในมันหลอกไปหมดละฮะมันไม่ใช่ของจริงนะสิ่งนี้ต้องยอมรับความจริง
อันนี้แปลว่า กำลังบอกประชาชนถูกหลอกถ้าอย่างนั้น
ถูกหลอกนะฮะถูกหลอกโดยระบบพรรคการเมืองที่มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พวกนายทุนเข้ามาควบคุมได้
ผมไม่รู้
จึงต้องปฏิรูปก่อนอันนี้จึงบอกจึงต้องปฏิรูป
คุมพรรคทั้งสิ้น ผมถ้าเป็นพรรคอย่างคุณชูวิทย์หมดผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันไม่ใช่นะ ลักษณะพรรคการเมืองที่ดีนะมันจะต้องคล้ายๆสมาคมเป็นการรวมตัวของคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
กำลังบอกว่าทุกวันนี้เลือกตั้งไปเนี่ยประชาชนถูกหลอกเพราะพรรคการเมืองมีความเป็นเจ้าของพรรคอะไรยังไงถูกไหม
นะไม่มีใครมาครอบงำ ใช่แล้วมันก็สั่งซ้ายหัน
อ้าวสั่งสายหันก่อนคุณชูวิทย์คุณไม่ยอมรับข้อนี้เหรอ
ขวาหัน
ผมไม่ยอมรับ ผมไม่ยอมรับเลยครับผมอยากจะให้ประชาชนเป็นผู้พิจารณาเป็นผู้ตัดสิน เป็นคนตัดสินเองว่าพรรคการเมืองไหนดีพรรคการเมืองไหนไม่ดีระบบนี้เราเป็นระบบที่เราใช้กันทั่วโลก เป็นระบบที่ใช้ในผ่านการเลือกตั้งไอ้ที่บอกมาตรา3มาตรา3เนี่ยอำนาจเป็นของมวลมหาประชาชนอธิปไตยเป็นของประชาชนเนี่ยมันผ่านจากกระบวนการนิติบุคคลนิติบัญญัติ
มาตรา 3อำนาจอธิปไตยเป็น
บริ
เนี่ย
ของปวงชนชาวไทย
ผมขออนุญาตนะ
ถูกต้อง
พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจ
ผม
วิธีการแบบ
นั้นผ่านทาง
แสดงว่าเชื่อประชาชนใช่ไหมฮะเมื่อเชื่อประชาชนมั่นใจ มันจะเป็นไรถ้าให้มาปรับปรุงในเรื่องตรงนี้ซะก่อน
ไม่เป็นไรเลย
ถ้าประชาชนเขามีดุลพินิจนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะได้เลือกได้
คุณไพบูลย์ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยผมเห็นด้วยกับคุณไพบูลย์แต่เห็นด้วยแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงก็ต้องไปผ่าน
โอเคก็ยังดียังดียังดี
ให้ประชาชนเขาเป็นคนตัดสิน
ยังดี
การที่คุณเนี่ยไม่ให้ประชาชนตัดสินผมว่าเป็นวิธีการที่ผิดที่สุดผิดที่สุดนะ เบื้องต้นเนี่ยจะต้องให้เขา
ประชาชนตัดสินประชาชนเขามาชุมนุมตั้งหลายล้าน
กี่ล้านล่ะกี่ล้าน
เขามาเรียกร้องโดยตรงนะฮะ
กี่ล้าน มีตัวเลขไหม
ว่ามันไม่ไหวแล้วไอ้โครงสร้างการปฏิรูปประเทศไทย
มีตัวเลขไหม ไม่มีตัวเลข ไม่รู้เท่าไหร่
28ล้านคนที่เขาไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
28 ล้านที่ไปใช้สิทธิ์
คุณเอาตัวเลขอย่าไปพูดเรื่องตัวนั้นเลย
เอา กกต เอาตัวนั้น
20 ล้านเนี่ย20ล้านเนี่ยแน่นอนแล้วคุณไปปิดกั้นไม่ให้เขาไปเลือกอีกอะ
28 ล้านคน ไม่ใช่เอาแล้วที่เขาไปเลือก20เขาโนโหวตล่ะ 5ล้านคน
ทำไมเขามาก่อนมากกว่านั้น เอ้า แม่เขาไม่ให้เขาไปนอนขวางถนน
เอ้า
บ้าป่ะ
ก็ถ้าพูดอย่างนั้นผมก็บอกว่าไอ้คนไปเลือกอะนะเขาไปโหวตโนนะ
อย่างนั้นอ่ะ โอ้ ไปข่มขู่เขาไม่ให้ไปเลือกตั้ง
เอ้าก็ถ้าแยกอย่างนั้นนะฮะ
เขาจะไปเลือกตั้งก็ไม่ให้เขา
หยุดก่อน ถามประเด็นต่อไปคุณชูวิทย์เมื่อสักครู่ตั้งประเด็นว่าทั้งหมดที่มาถึงวันนี้เนี่ยเป็นการวางแผนสมความคิด ให้เกิดอะไรขึ้นยังไงให้จัดการคุณนิคมอะไรยังไงถูกไหมฮะเพื่อให้เกิดนายกมาตรา7คุณชูวิทย์อธิบายอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อธิบายอย่างนั้น และ
อีกทีหนึ่ง
ผมเองเนี่ย ก็คิดว่าวิธีการเนี่ยเป็นวิธีการแย่งชิงอำนาจ ก็มีพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งแหละครับที่เขาไม่ยอมลง และทุกๆครั้งเนี่ย ก็ไปทิศทางไปตามเขา ถ้าเขาคิดว่าเขาลงเขาต้องแพ้ วิธีการแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะพรรคการเมืองมันต้องแข่งขันกัน คุณต้องมีแพ้คุณต้องมีชนะก็คุณรอไปสิครับพรรคฝ่ายค้านบางประเทศเนี่ยอยู่ตั้ง20 ปี แล้วก็เอานโยบายมาสู้กัน ก็นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องไปตัดสินเอาเองทำไมคุณต้องไปตัดสินแทนประชาชนผมอยากถามอย่างนี้นะ
ไม่ประชาชนจะตัดสินได้ยังไงเรื่องพรรคเนี่ย
มันมีสิทธิอะไรล่ะครับ เอาทำไมไม่ตัดสินผ่านการบัวการเลือกตั้งทำไมจะตัดสินไม่ได้ล่ะครับก็ไม่เลือกอ่ะพรรคคุณไม่ดีก็ไม่เลือกคุณไง
ไม่ใช่เลือก ผมไม่ได้หมายความว่าจะเลือกพรรคไหนไม่เลือกพรรคไหนแต่ผมหมายความว่าพรรคการเมืองที่ตามที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้สภาพมันไม่ใช่พรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย
คุณชูวิทย์เมื่อสักครู่บอกแล้วคุณไปตัดสินแทนประชาชนได้ไงคุณ
นะ
คุณไปตัดสินอ่ะคุณ
ไพบูลย์
ผมเป็นประชาชนนะฮะแล้วก็ประชาชนนักกี่ล้านที่เขาบอกผม
รู้ได้ไงว่าเป็นพรรค ก็คุณ ไพบูลย์
บอกว่าปัญหามาจากนักการเมืองมาจากพรรคการเมืองนะแล้ว
ก็นั่นนะครับ
คุณชูวิทย์
ผมฟังกับหูเต็มๆไปพบกับเขาเป็นล้านๆคนให้ผมทำยังไง
คุณ ฟังจากหูเต็มๆกับคนที่เขาเข้าคูหาเลือกตั้งทำไมคุณไม่ให้เขาตัดสิน
เขาไม่ได้ยินเสียงเลย
เอ้า
คูหาเลือกตั้งคุณชูวิทย์ลองบอกมาที่ใครไปหย่อนบัตรให้คุณชูวิทย์มั่ง
ก็นั่นน่ะสิครับก็มันมีคนปิดกั้นนะ
ไม่ใช่
ไม่ให้เขาไปเลือกไง
คุณชูวิทย์รู้หรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าคนที่เขาออกมาโดยตรงเป็นประชาธิปไตยโดยตรง
โอ
เป็นประชาธิปไตยทา
เขาออก
้
งตรง
มาทางตรงเขาเป็นมีคุณภาพเขาเสียสละทุกอย่างเพื่อที่จะมามีส่วนร่วมในการที่จะแสดงออกทางการเมือง
คุณชูวิทย์
เขาแสดงออกทางการเมืองทุกคนก็แสดงออกมันมีประชาชนอีกฝั่งหนึ่งที่แสดงออกอยู่ก็เป็นประชาชนสองฝั่งไงครับ
ก็โอเค ก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ไม่มีปัญหาเป็นไม่มีปัญหา
เป็นสิทธิตั้นนะครับมันถึงต้องหากติกาไงครับ
แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่จะต้องมีนายกอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหา
นายกยกเอาไว้นายกเดี๋ยวกลับมาคุยว่าจะเป็นทางออกหรือทางตันแต่คุณชูวิทย์ก็มองบอกว่าคุณไพบูลย์ถ้าคุณคิดว่าคนเยอะจริงทำไมไม่เปิดให้เลือกตั้งไม่ต้องมีใครไปขัดขวางแล้วเลือกตั้งตัดสินถูกไหมฮะเป็นเสียงประชาชนจริงๆ
ของ โอเคครับ ครับ
เพราะกลัวไม่ชนะ
ไม่ใช่
ต้องใช่สิครับเพราะต้องกลัว
อ้าวคุณฟังก่อนสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ชนะ
คือเหมือนหลายคนไปบอกว่าทำไมผมไม่ชอบการเลือกตั้งผมกลัวการเลือกตั้งผมบอกอยู่เสมอว่าผมไม่ได้กลัวการเลือกตั้งผมรังเกียจการเลือกตั้ง
ทำไมไม่ให้ประชาชนตัดสินคุณไพบูลย์
การเลือกตั้งแบบนี้นะรังเกียจมากๆเพราะว่ามันมี เรื่องที่คุณชูวิทย์ก็รู้นะมันมีความที่มันไม่ถูกต้องมากมายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะมันมีเรื่องข้อเท็จจริงดังนั้นถ้าเปลี่ยนแปลง
อะไรคือซื้อเสียง
ซื้อเสียงนะ
โกงเลือกตั้ง
ครอบทุกอย่างนะบิดเบือนทุกอย่างแล้วประชานิยมสารพัดนะฮะแล้วก็โกงกันแบบชนิดที่ ถล่มทลายไปหมด
คุณ
สิ่งเหล่านี้บางคนก็ไปอ้างว่าเอาก็มีกกตนี่เขาตรวจแล้วก็ไม่มีคดีขึ้นมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไอ้พูดอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะแต่ว่าไม่ว่าอะไรนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องการเลือกตั้งนะฮะให้เป็นไปในแนวที่มันสมควรจะเป็นนะ
ผมฟังจากคุณไพบูลย์ที่ก็
คือคนที่มาดำรงตำแหน่งไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรมากมายหรือไม่ต้องไปตกเป็นทาสนายทุน
คุณไพบูลย์บอกว่าหนึ่งซื้อเสียงสองครอบงำสามใช้ประชานิยม
ฮะ ครับ
นะฮะ
โอ้ยหลายอย่าง
อย่างนี้เนี่ยทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วพรรคการเมืองก็ครอบงำโดยที่มีเจ้าของคนเดียวก็เท่ากับให้เจ้าของคนหนึ่งมาคุมประเทศทั้งหมด
เจ้าของคนเดียวคุมประเทศคุณชูวิทย์
ครับ
ใคร
คุณทักษิณเนี่ย
หลักฐานนะ
โอ้
เอาเราว่าคนนี้ไม่ดีฆ่าคนตายมันต้องมีหลักฐาน
ผมว่าประชาชนที่รับชมอยู่ ทางทีวีเนี่ยนะฮะ ผมถามคุณชูวิทย์ไปถามประชาชนเลย
คือ
ว่าเขาเชื่อไหมอย่างที่ผมพูด
คุณไพบูลย์ผมถามไม่ได้
ว่าคุณทักษิณชักใยพรรคเพื่อไทย
มันถึงจะต้องเลือกตั้งไง มันถึงจะต้องเลือกตั้งไง
เอาเรื่องนี้แหละโดยให้เรื่องการเลือกตั้งเป็นตัววัด
ก็นั่นน่ะสิครับเราถึงต้องไปเลือกตั้งให้ประชาชนตัดสินว่าคุณทักษิณดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็อย่าไปเลือกพรรคเพื่อไทย ก็ถ้าครับประชาชนเขาบอกทักษิณดีคุณจะไปตัดสินแทนประชาชนได้ยังไง
ผมเห็นด้วยก็ไปแก้กติกาสักนิดนึง
เขาบอกไปแก้กติกาก่อน
นะก็ประชาชนเขาออกมาตั้งหลายล้านเขาขอแค่แก้แล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งถ้ามั่นใจจริงๆไปกูอะไร
ไม่กลัวไม่เคยกลัวแก้ตรงไหนแก้ตรงไหน
ผมรู้สึกว่าคนพยายามแย้งเนี่ย
อ้าวก่อนที่จะไปทำอย่างนั้นมันต้องบอกมาว่าแก้ตรงไหนแก้ตรงไหนแก้ตำรวจ
เช่น
ผมว่า
พรรคการเมือง
ผม
เอาฟังก่อนแก้ตรงไหนแก้พรรคการเมือง
แก้ตรงไหน
ไม่ให้ใครไปเป็นเจ้าของ
อันหนึ่ง ไม่ใครเป็นเจ้าของพรรคอ้าว
นะให้เป็นมหาชน อันที่สองนะไอ้ติดป้ายอะไรไม่ต้องไปติดนะกกต.ติดป้ายให้เองหมดนะหาเสียงให้คนที่เข้ามาสู่การดำรงตำแหน่งเสียเงินน้อยที่สุดหรือไม่ต้องเสียเลยกกต.จัดการให้
ห้ามติดป้ายอ้าว อ้าวสาม มีไหม
เวลาเลือกตั้งย่นเข้ามาเพราะว่าถือว่าคุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณอยู่แล้วคุยกับประชาชนอยู่แล้วแล้วก็เวลาเลือกเข้ามาห้ามไม่ให้ไปหาเสียงอะไรที่มันนอกเหนือจากการเป็นสสนะทำหน้าที่นิติบัญญัติคุณก็พูดแต่เรื่องกฎหมายสิคุณไปพูดเรื่องบ้าเรื่องบออะไร2
อ้าว
ล้านล้าน
ส สอาชีพด้วยหรือเปล่าฮะวันมีคนพูดถึง
ใช่จะก็ต้องทำหน้าที่จะมาทำหน้าที่เป็นสส
ไม่หมายถึงว่าให้มีสสจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่งกับการสรรหาแบบอาชีพอีกส่วนหนึ่งอันนั้นด้วยไหม
ต้องรู้ตัวเองว่า ผมยังไม่ไปถึงขนาดนั้น
ยังไม่ไปถึง
ถ้าส่วนผมเอาแค่นี้นะฮะ
เอาแค่นี้
ไม่ใช่แค่ผมเอาแค่ประเด็นว่าทำให้มัน ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นมีความเป็นอิสระนะฮะ ก็คือไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองนะฮะมีความเป็นอิสระ แล้วก็สามารถที่จะ ไม่ต้องปลอดจากการที่จะต้องอยู่ภายใต้การใช้เงิน
อันนี้อาจจะเรียกว่าปฏิรูปเลือกตั้ง
นะฮะ ปฏิรูปการเลือกตั้ง
ปฏิรูปเลือกตั้งเขาอธิบายมาเนี่ยคุณชูวิทย์
ทำไม
รอทำตรงนี้ให้เสร็จปฏิรูปเลือกตั้งพรรคการเมืองที่
คุณชูวิทย์ก็ชอบอย่างเงี้ยคุณชูวิทย์ก็ชอบเพราะว่าทำไปแล้วคุณชูวิทย์ได้ประโยชน์
ไม่ต้องให้มีใครเป็นเจ้าของห้ามติดป้ายกกตติดให้เวลาน้อยๆเพราะถือว่าทำหน้าที่อยู่แล้วห้ามหาเสียงนอกจากหน้าที่สสให้ทำกฎหมายอย่างเดียวไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องสังกัดพรรคอ้าว ไม่ชอบเหรอ
ไม่ใช่ไม่สังกัดพรรค
ชอบ
ไม่สังกัดพรรคก็ได้อิสระไม่เป็นข้อจำกัด
ไม่สังกัดพรรคก็ได้
ชอบดีแต่มันไม่ได้เป็นหลักประกันอะไรเลยครับ
ว่า
ว่ามันจะเป็นประเทศชาติจะดีขึ้น จะไม่มีการครอบงำ ไม่มีหลักประกันอะไร
ก็ลองดูเนี่ย
เอาทำไมต้องทำไมจะต้องทำไมจะ
ก็ลองดู ไม่ทำไมต้องคิดว่าไอ้อย่างเดิมมันดีที่สุดถ้าอย่างเดิมมันดีที่สุดมันไม่มีปัญหาถึงเดี๋ยวนี้ดังนั้นมันต้องรู้อยู่แล้วมันมีปัญหามันต้องแก้นะ
คือทำไมต้องลอง ผมไม่เคยวิธีเนี้ย คุณไพบูลย์วิธีเนี้ยดีไม่ ดี ไม่ดี
คุณไพบูลย์ฟังบ้าง
ครับ
ผมเชื่อคุณไพบูลย์ ทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อหมด แต่ผมเชื่อคนเดียวเนี่ยมันจะถูกเหรอ คุณให้ประชาชนเขาเชื่อคุณด้วยสิ ประชาชนเขาต้องเห็นด้วยกับคุณ
อันนี้ผมเรียนก่อนนะประชาชนมวลมหาประชาชนเขาเห็นด้วยหมด
มวลมหาประชาชนก็เห็นด้วยแล้ว
หลายล้านนะ
ก็มันไม่ใช่มวลมหาประชาชนของประเทศไทย
อ้าว
มันต้องมีมวลประชาชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเห็นด้วยหรือว่าส่วนมาก
ไม่ฮะ ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งหมดเห็นด้วยก็ทำประชามติก็ได้นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
โดยที่ให้มีรัฐบาลเฉพาะกาลก่อนแล้วจัดทำประชามติถามแค่นี้ประชาชนต้องการไหมนะฮะ
สุดท้ายก็เลยต้องกลับมาถึงรัฐบาลเฉพาะกาลนายกเฉพาะกาล
ครับ ครับ ครับ
คุณไพบูลย์ยืนยันทางออก
ครับ
คุณชูวิทย์ยืนยันว่าทางตัน คุณชูวิทย์เอาชัดๆเลยนะฮะทำไมถึงตันเดี๋ยวก่อนจะถึงเรื่องทางตันทางออกคุณชูวิทย์บอกคุณบอกมาให้ชัดเลยว่าเป็นใครถูกไหมฮะเมื่อสักครู่ถามใช่ไหมจะเป็นใครเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เห็นคนกลางแล้วใครที่ขึ้นมาแล้วจะยอมรับจะเอาอยู่ หาตัวคนแล้วเสนอเลยตามมาตรา7มีตัวบุคคลไหม
มีอยู่แล้วฮะ
เขาบอกว่ามี
มีอยู่แล้วแต่ผมบอกชื่อไม่ได้นั่นแหละ
บอกชื่อไม่ได้
มีในฝัน คือข้างหน้าอาจ
ไม่ได้อยู่ฝันฮะ
จะแบบว่าไม่ฝักใฝ่แต่อยู่ในใจ
เขียนไว้ในกระเป๋าเลยก็ได้ สถานการณ์จริงๆตอนนี้ไม่มีนายกแล้วผมไม่ถอนนะฮะรองนายกที่มีนะครม.กระลุ่งกระลิ่งอย่างนี้นะบ้านเมืองเสียหาย
ไม่ทนคุณไม่ทน
ถ้าเกิดจะทำให้บ้านเมืองดีทำไมผมจะไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรที่ผมจะทำให้ประเทศไทยมันไม่ดีเรื่องอะไรอะครับเรื่องอะไรผมจะไปให้คนหนึ่งเนี่ยคุมประเทศไทยทั้งประเทศเรื่องอะไรอะ
ก็บอกแล้วว่าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา7แล้วทั้งนั้นคุณชูวิทย์ตอบผมอ่ะรัฐธรรมนูญมาตรา7จะไปใช้กับเรื่องอะไร
เอาแล้วไอ้มาตราอื่นไม่ใช้
เขียนไว้โก้ๆหรือไง
แล้วอีก 300มาตรา
ไม่เขียนไว้โก้ๆเฉยๆหรือไง
อีก 300มาตราไม่ใช้ใช่ไหม
ถ้ามันไม่สำคัญอ่ะ
ไอ้300 มาตราไม่ใช้ใช่ไหม
มาตรา 7